สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไร ลองมาอัปเดตเรื่องราวที่อยู่ในใจของเขา สถานการณ์ก็คือเราไม่ได้ติดต่อกันแล้ว อาจจะเป็นคนเก่าที่เลิกกันไป หรืออาจจะเป็นคนที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปนะคะ มาดูซิว่า สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้ ที่เขาอยากจะบอกเรา คืออะไร เลือกไพ่สักครู่นะคะ อืม มีใครคนหนึ่งนะคะกำลัง นึกถึงคำมั่นสัญญาหรือคำพูดที่เขาเคยให้ไว้กับคุณ ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้ กำลังเริ่มที่จะรู้สึกผิด ที่เขาอะได้ทำให้คุณเสียใจ ลึกๆเขาก็เสียใจเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาอะอาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้แสดงออก เขาก็ยังนึกถึงช่วงเวลาดีๆเหล่านั้นนะคะ ที่คุณกับเขาอะเคยมีร่วมกัน เขาก็ยังนึกถึงทุกคำพูด ที่เขาเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณไว้ นะคะ ทีนี้เมื่อวันนี้ที่เขาอะ ได้เดินออกจากชีวิตคุณไปอะ แน่นอนนะคะ เขาคิดว่าตัวเขายังมีโอกาสใหม่ๆ ยังมีทางเลือกใหม่ๆ ยังมีสิทธิ์ที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่า หรือโอกาสที่เขาคิดว่าจะพาชีวิตเขาไปได้ไกลกว่า แต่มันกลาย กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมีผลของการกระทำ นะคะ หลังจากที่เขาทิ้งคุณไป วันนี้เขาเพิ่งได้เข้าใจแล้วว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ในตอนที่เขาอ่ะคบกับคุณอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เหมือนทุ่มเทให้เขาอ่ะ รักและใส่ใจ มีอะไรคุณก็คือเหมือนนึกถึงเขาตลอดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่มีแต่ให้ เป็นความรักที่จริงจังมั่นคง แต่พอวันหนึ่งอ่ะที่เขาอ่ะได้ผิดคำพูดและได้เดินออกจากคุณไปอ่ะ เหมือนเขาน่าจะไปเจอสถานการณ์บางอย่างอ่ะ ที่มันทำให้เขาอ่ะต้องย้อนกลับมาว่า ถ้าวันเนี้ย เขาอ่ะยังมีคุณอยู่ มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เหมือนได้รับผลกรรมอ่ะ จากการกระทำของเขานะคะ และในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาอ่ะ กำลัง คิด หาจังหวะหาโอกาสที่อยากจะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากจะกลับมาขอโทษนะคะ อยากจะกลับมาพูดคุย แต่เป็นแค่กระบวนการความคิด แล้วก็อยู่ในช่วงของการรอจังหวะเวลา จริงๆตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเย่อหยิ่งทิฐิอีโก้เหมือนกัน อยู่ดีๆอ่ะจะให้เขาอ่ะเหมือนทักเข้ามาแบบเหมือนสำนึกผิดอ่ะมาขอโทษอ่ะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเออมันเสียเกียรติเสียฟอร์มนะคะ ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาก็ค่อยๆคิด นะคะ ค่อยๆหาจังหวะ ค่อยๆหาโอกาส และในบางกรณีบางคนนะคะ เขาก็มีการเอาเรื่องราวเหล่านี้ ไปปรึกษาคนรอบข้างเขา ขอคำแนะนำขอไอเดีย ว่าเขาควรที่จะทำยังไง ว่าเขาควรที่จะตัดสินใจยังไงนะคะ ทุกๆคนน่ะเชื่อว่าในชีวิตมันต้องมีทางเลือกเสมอ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นทางนั้นน่ะมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นงานนี้มองว่าเขามีปรึกษาคนรอบข้างแหละนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไร ขอดูซิ อยากได้รับโอกาส ที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ นะคะ รอฤกษ์ยาม รอจังหวะเวลา แล้วก็อยากได้รับโอกาส อยากจะมาขอโทษ อยากจะมางอนง้อนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำทุกวิถีทางเนี่ย เห็นไหม ถือดอกบัวมาเนี่ย คือการมาขอโทษนะ สำนึกผิด แล้วก็พระจันทร์เทวาเนี่ย ก็จะออกแนวแบบมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ในเรื่องของการติดต่อเจรจา คิดจะมาเจรจา คิดจะมาง้อนะ อืม เขาเชื่อว่าตัวเขาอ่ะ สามารถที่จะพูดโน้มน้าวให้คุณน่ะ ให้อภัยเขาได้ คือไพ่ใบนี้มันจะเกี่ยวกับข้อความการติดต่อการสื่อสาร การส่งข้อความ การส่งจดหมาย หรือการโทรศัพท์ก็ได้ มันคือการสื่อสาร ส่วนไพ่ใบนี้ก็จะออกแนวแบบว่าเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีจิตใจดี มีจิตใจอ่อนโยน มีจิตใจเมตตา เขาก็เชื่อว่าถ้าเขาส่งข้อความมาหาคุณน่ะ เขาก็หวังนะ ว่าคุณน่ะจะใจอ่อนให้อภัยเขา แต่ใบนี้มันก็มีความแอบมั่นใจอ่ะ แอบมั่นใจใน ในวาจาศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะ แล้วเขาเชื่อว่าเขาจะได้รับการให้อภัย อืม เหมือนคุณเป็นคนที่ โกรธ อาจจะโกรธใครไม่นาน หรืออาจจะไม่ได้มีใจเกลียดใครนะ ออกแนวเป็นคนที่แบบเหมือนจิตใจค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์เต็มไปด้วยความเมตตานะคะ อ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก ว้าว ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเยอะมาก ครั้งนี้นะคะ เขามองว่าถ้าเขาอะได้รับโอกาสจากคุณอะเขาตั้งใจจริงที่จะให้ความจริงจัง ให้ความมั่นคงนะคะ ต้องการที่จะให้ความชัดเจนให้ความมั่นคงกับคุณเลยนะ อยากจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ ไปในรูปแบบเขาเรียกว่าไปในรูปแบบครอบครัวเลย มองไปถึงอนาคต การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ครองเรือนร่วมกันนะคะ มีบุตรหลานใช้ชีวิตด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ คือออกแนวแบบเนี่ยเห็นไหมถือสัจจะคำพูดที่เขาอาจจะเคยให้ไว้กับคุณ แต่เขาอาจจะผิดคำพูด ตอนนี้เหมือนเขาสำนึกผิดแล้วนะ แล้วก็ตั้งใจที่จะกลับมาสร้างครอบครัวเนี่ยด้วยความรักด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความมั่นคงนะคะอ่ะเขาอยากจะบอกอะไรอีก ช่วงนี้มาส่องนะ แอบติดตาม แอบส่อง แอบติดตามความเคลื่อนไหว แต่เขาก็เชื่ออย่างหนึ่งนะ คือบางคนเนี่ยไพ่ใบนี้นอกจากจะมาส่องแล้วบางคนไปดูดวง ไปดูดวงถามถึงคุณนะ เออ ดูซิว่า เออ คุณยังมีใจไหม คุณยังรอเขาไหม แล้วบางคนนะคะ ถึงขนาดว่าไปมูเลยก็มีนะคะ รอฤกษ์ยามนะ รอฤกษ์ผานาทีที่จะเข้าหาคุณนะคะเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันตัดกันไม่ขาดหรอก ต่อให้จะแยกย้ายกันไปนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมา energy การ move on เป็นวงกลม energy ของใครสักคนหนึ่งอะที่พยายามที่จะเดินหน้านะคะ ที่พยายามที่จะมองไปข้างหน้าแล้วอะ แต่ยิ่งไปมันก็ยิ่งย้อนกลับมา แล้วเขาก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่เขานะคะ ที่ยังยังรักแล้วก็ยังรู้สึกดีกับคุณ ตัวคุณก็น่าจะเช่นเดียวกัน พลังงานของความแตกต่างมาอีกแล้วนะคะ เป็นความแตกต่างที่ลงตัว เป็นความแตกต่างที่เหมือนพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเขาอยากจะพยายามกลับมาสานสัมพันธ์ กลับมาเรียนรู้กัน กลับมาศึกษากันอีกนะ ขอดูซิว่าอะถ้ากลับมาครั้งนี้เราเชื่อใจเขาได้ใช่หรือไม่อะเชื่อใจได้ใช่หรือไม่ เชื่อใจได้นะคะ คือกลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาไม่ใช่แค่กลับมาในรูปแบบแฟนนะ แต่เขาจะเหมือนเป็นมิตรที่ดีของคุณนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะคะ เป็น safe zone เป็นคนที่ทำให้คุณน่ะเหมือนรู้สึกว่าปลอดภัย เนี่ยขนาดขี่จักรยานก็จะคอยปกป้องอะ เป็น safe zone ของคุณ เป็นพลังงานของคนที่ตั้งใจจะกลับมาแบบเหมือนกลับมาดูแลคุณนะคะ ทำสิ่งดีๆให้นะคะ เขาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะแก้ไข นะคะ แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตในตรงนี้ของเขาอะไปกับคุณนานๆนะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ